สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เดินทาง ไปบ่อวินครับ โดยใช้ เส้นทางลาบไม่ได้ใช้สะพานด่วนข้ามตัวเมือง เช้าๆแบบนี้เดินทาง รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ใช้ทางลาบได้ ถ้าสายๆต้องใช้สะพานด่วนอย่างเดียว ไม่ต้องติดไฟแดงครับ ซ้ายมือก็จะเป็นทางเข้า ดับเบิลยู เอช เอ ระยองครับ เราไม่เข้าเราจะตรงไป ขวามือที่เห็นสูงๆยาวๆนี่เป็นสะพานด่วนข้ามตัวเมืองบ่อวินข้ามสี่แยก ถ้าเป็นวันธรรมดา เช้าๆแบบนี้รถจะเยอะ เช้าเย็นรถจะเยอะมาก เพราะจะเป็นสี่แยกใหญ่ของบ่อวินนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสี่แยกใหญ่บ่อวิน วิ่งตรงไปก็จะไประยองไปสัตหีบ เลี้ยวซ้ายก็จะเข้า สะพานสี่ บ่อวิน มาบยางพรสะพานสี่เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก็จะไป เครือสหพัฒน์ครับ นี่คือสี่แยกใหญ่ใจกลางบ่อวินครับ ด้านขวาก็จะเป็นสะพานข้ามแยกบ่อวินนะครับ สะพานด่วน ไม่ต้องติดไฟแดงตรงนี้ เพราะว่าไฟแดงตรงนี้จะ ช้าและนานมาก เป็นสี่แยกใหญ่ใจกลางบ่อวินครับ สี่แยกใหญ่สี่แยกปากร่วมบ่อวินครับ นี่จุด จุดที่รถติดมากบริเวณนี้ ถ้าจะเดินทางไปเที่ยวสัตหีบใช้สะพานด่วนข้ามแยกครับไม่ต้องลงพื้นราบใช้สะพานอย่างเดียวเดินทางสะดวก ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ